สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Brianna Secret Club นะคะ อยู่กับ Mommy แล้วก็ Daddy นะคะ ในช่วง Mommy and Daddy Showtime
Mommy and Daddy Showtime.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เทวัญดาราหัวหินใช่ไหมคะ Daddy
ใช่แล้วครับ
โอ้โห เราเรานะคะ มีพูลวิลล่าส่วนตัวด้วย อ่าเราก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ
Ooh.
แล้วก็มาดูว่าข้างในเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
Okay, ไปเลย
อ่า เดี๋ยวมามี่พาไปดูนะคะ กับกับด้านยังไง Daddy ปึ๊บ จึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ นี่
Okay.
เย
Hey.
้ เราพักที่นี่นะคะ
Okay.
โอ้ สวยมากเลยไป เดี๋ยว Daddy พาไปชมนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นเข้ามาก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลย ตอนนี้นะคะ ก็เด็กๆเขาก็กำลังพักผ่อนกันอยู่เนาะ Daddy
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องไหนดี ฝั่งไหนดี ที่พักนี้นะคะ
อ่า
จะมีทั้งหมดห้าห้องใช่ไหม
อืม
ไปฝั่งนี้ก่อนไหม
ใช่ห้าห้อง
ไปฝั่งนี้ก่อน มีห้าห้อง อ่า เดี๋ยวเราพากันไปดู
Bedroom ห้อง
ใช่ค่ะ มีห้าห้องนอนนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวถึงหัวหินกันเลยนะคะ อ่านผมหน่อยครับ สวัสดีค่ะ น้องตูม สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องอ้อมโมบาย เคเค มะลิ โอ้โห เยอะแยะเลย มีคนดูเราถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนนะดิ
โห
ไป งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องแรกกันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องแขกนะคะ นี่ ที่นี่นะคะ พักได้สิบคนขึ้นไปนะ แล้วมีทั้งหมดห้าห้องนอน สวยมากเลยด้านหลังนี้นะคะ โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันไหม Daddy
โอเค
อันนี้มี อันนี้ อันนี้ อันนี้มีทีวีทุกห้องนะคะ เอ๊ะ
ที่นี่เป็นห้องเล็ก
อันนี้ห้องเล็กแล้วเหรอ โห
ห้องเล็กครับ
นี่ห้องเล็ก ทุกห้องจะมีอ่างอาบน้ำจากุซซี่นะคะ หรือว่าเป็นแบบอ่างอาบน้ำธรรมดานะ อันนี้ นี่ โอ้ สวัสดีค่ะ คนที่เพิ่งเข้ามานะคะ นี่ไป Daddy เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อ สวยมากเลยอ่ะ
โอเค สวยมากอ่ะ
สวยมาก เราเลยอดใจไม่ไหวแล้วแบบว่า เอ้ย ขอไลฟ์ให้ดูกันหน่อย
สไตล์บาหลี
อ่า ใช่ที่นี่ เขาจะเป็น อ่า ห้องนะคะ เป็น เป็นที่พักสไตล์บาหลีนะคะ เป็นพูลวิลล่านะคะ
สวยมาก
สไตล์บาหลี turn off the ที วี turn off นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ไม่มี มันมืดนิดหนึ่ง โอเค นี่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องครัว อ่า นี่ ห้องครัวใหญ่มาก เป็นเคาน์เตอร์นะคะ เป็น island อยู่ตรงกลาง นี่ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์นั่งได้ มีไมโครเวฟ ตู้เย็นให้เรานะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องทานข้าวนะคะ เยอะมาก นั่งได้เยอะมากเลยนะคะ มองออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นี่ สวัสดีค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องรับแขก นี่ห้องรับแขกนะคะ โอ้โห โห จะบอกว่าที่นี่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาดูห้องแม่พึ่งกับ daddy อ่า
โอเค
ทาดา อู้ ใหญ่มากเลย daddy นี่เราอยู่กันสองคนเหรอนี่ มันใหญ่จริง
ห้องเยอะใหญ่มาก
ๆใหญ่มากๆเลย daddy เปิดม่านหน่อย เออ ให้แสงสว่างเข้ามา นี่นะคะ เตียงใหญ่มากเลย มีที่นั่งสำหรับทำงานด้วย มองออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ปิดเทอมกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเปิดเทอมแล้ว ห้องนี้นะคะก็จะมีทีวี แล้วก็มีโซฟาด้วยอ่ะ ห้องนี้ใหญ่มาก นี่จะเป็น master bedroom ใช่ไหม
Master bedroom ใช่
master bedroom สวยมากค่ะ ห้องนี้
แต่ว่าอ่าห้องห้องนู้นเป็นเหมือนกัน
เป็น master bedroom อีกหลังหนึ่งคือที่เนี่ย
ใช่ครับ
ที่พูลวิลล่าตรงเนี้ยค่ะ จะมีสองหลัง มีหลังนู้นฝั่งตรงข้ามกับหลังนี้ แต่แม่พึ่งพักตรงนี้นะคะทาดาเข้ามาดูห้องน้ำกันนะคะ จะเป็นอ่างอาบน้ำ เอ้ยจากุชิ
จากุซี่สองคนครับ
โอ้โห เชื่อว่าเดี๋ยวบรีกับสกายเลอร์นะ ก็คงจะมาเล่น ตอนนี้เขาเพิ่งมาถึงเขาก็พักผ่อนกันอยู่ ไป แล้วก็มีห้อง shower ด้วยนะคะ
อ่า
คือจะบอกว่าใหญ่มากเลย นี่ห้อง shower ส่วนนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ toilet
ห้องน้ำธรรมดา โอเค ไป ไปกันต่อดีกว่า เห็นไหมนี่ นี่ห้องแม่พึ่งกับ daddy นะคะ ใหญ่มาก daddy พาชัวร์พาทุพาทัวร์
พาทัวร์
ใช่ สวัสดีค่ะ คนที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็ถามกันเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาบรี นี่ ห้องนี้ daddy เป็นห้องอะไร
<laughs> ห้องนวดครับ
ห้องเหนือด
เหยือด
ห้องนวด
ห้องนวด
ห้องเหนือด
ห้องนวด
ห้องนวดไป เดี๋ยวเราไปดูห้องนวดกันนะคะ โอ้โห
I think broke
อลังการมาก
and lock.
มีห้องนวดด้วย ไม่ล็อกนะดิ เปิดได้
Oh, oh, oh.
นี่ไง โอ้โหสวยมากเลยด้านบน ด้านบนจะเป็นอะไรเนี่ย โคมไฟที่เขาออกแบบมานะคะ สวยมาก ถ้าใครแบบเมื่อยปุ๊บ นี่เรามานวดได้ นี่
Mommy,
มามี่
นวด
ตื่นเลย เสร็จแล้วนะคะ ด้านนอกก็จะเป็น อ่าสระว่ายน้ำค่ะ เขามีน้องเป็ดให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ น้องเพยาแพนยันกร คุณประดิษฐ์นะคะ โอเค สระว่ายน้ำอ้ามีเคสมาถึงพอดีเลย
มาแล้วเคมาแล้ว
กับแม่น้องวันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็มาพักผ่อนกันมากันเยอะมากเลยนะ พี่เคสห้องแม่น้องอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนพี่เคสอะไปนอนกับบรีห้องนู้น เราจะมีห้องเด็กแยกไว้ให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวรู้ว่าเราปาร์ตี้นี่ค่ะแม่น้องห้องนอนนอนห้องนี้เลยนะคะไปนี่พี่เคสเพิ่งจะมาถึงค่ะ ทีนี้เขาตกแต่งเป็นสไตล์บาหลีนะ ตอนนี้แดดกำลังออก คือแดดมันไม่ใช่กำลังออกแดดมันแบบส่องแรงเข้าทางนู้นก็ได้ค่ะพี่เคส พี่เคสเพิ่งมาถึง สวัสดีค่ะ ห้องนู้นเลยค่ะ ห้องนู้นสบายดีไหมคะ วันนี้เราเราเรามาถึงบ้านเรายินดีต้อนรับค่ะ วันนี้แม่น้องแต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ เข้ากับบรรยากาศอ่ะ สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวนี้มีมีของมาให้ดื่มด้วย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้อ่าห้อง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 นี่อ่านี่นี่นี่เรามีแขกเรามีแขก <laughs> ตอนนี้กำลังพาทัวร์อยู่ พาทัวร์อยู่
โอเค
มาเรามาดูห้องต่อไป ก่อนที่เราจะเข้าไปนี่ daddy daddy โชว์หน่อย สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา อุ้ยอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะ อยู่กันนานๆนะ มีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร เดี๋ยวขอเช็ดกล้องหน่อย daddy โอ้ยเลอะมากเลย โอเค เราไลฟ์ให้ดูกันสดๆเลยนะ นานๆทีเราจะไลฟ์นะคะ มีคนถามหาบรีแล้วว่าไป เดี๋ยวเราจะพาไปเจอบรีอุ้ย daddy เล่นเป็นเด็กเลยนะเนี่ย
ว้าว
<laughs> เฮ้ย แข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่ ห้องนี้จะเป็นห้องทานข้าวอีกห้องหนึ่ง
โอ้ ไม่เห็นห้องอันนี้
ว้าว มีทีวีด้วย daddy
ว้าว
นี่มีทีวีด้วยด้านบนแม่เพิ่งชอบมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นห้องทานข้าวอีกห้องหนึ่งนะคะ ไป สามารถจุคนได้เยอะมาก เวลาเรามีปาร์ตี้อะไรนะคะนี่ ก็คือเรา มันจะมีสองหลังฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู master bedroom ของหลังนี้กันบ้าง
Bedroom สอง
ใช่แล้วค่ะ วู้ daddy หรูอ่ะ
โอ
ห้อง้นี้ก็หรูนะจะบอกให้
ชอบเก้าอี้
ห้องนี้ก็หรูหราอาราเล่มากเลยอ่ะ
โอ้
นี
มัน่ เป็น
สวยมาก
บ้านเล็ก
ใช่ เป็นบ้านเล็กๆ <laughs> รังนกรังนกนี่นะคะ ห้องนี้ก็หรูหราอาราเล่มากเลยนะ มีโซฟา มีอะไรเยอะแยะมากมาย ตกแต่งสวยนะที่เนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันต่อเป็นห้องน้ำนะคะของเอ่อห้องนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำนะคะ จากุซซี่เหมือนกันเลย นี่มีแบบเป็นแบบ shower ด้วยนะ Daddy จากุซซี่อีกแล้วห้องนี้
เย้
เย้ สวยมากเลยเนาะ
สวยมาก
เราก็มาพักผ่อนกันนะคะ อีกวันหนึ่ง อีกทริปหนึ่งดีกว่า ก่อนที่เด็กๆจะเปิดเทอม อ่ะ มีคนถามหาบรีแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าบรีอยู่ที่ไหน ตืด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 อ่า อันนี้จะเป็นเอ่ออีกห้องหนึ่งค่ะ คือที่นี่มีห้าห้องนอนใหญ่มาก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ อ่ะ ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะทานข้าว สองโต๊ะเลยนะคะ นี่ แล้วก็นี่ด้วย มีห้องครัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราไม่ได้เปิดไฟนะ มันเลยมืดๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา โซฟา
สกายเลอร์ชอบ
สกายเลอร์บอกว่าวันนี้จะนอนตรงนี้
โซฟานี้
เพราะว่าโซฟานอนสบาย เตียงนอนนะคะ อุ้ยจุมากเลยแบบ คือแบบใหญ่มาก ไป หาบรีกันดีกว่า อุ้ย ตอนนี้คุณตากำลังนอนพักผ่อนอยู่นะคะ โอเคมา โอเคค่ะไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Brianna อยู่ไหน เชอดา เล่นซ่อนแอบอยู่แล้วเนี่ย นี่ห้องนี้ก็ใช้ได้นะ เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ห้องละห้องนอนอีกห้องหนึ่ง วิอยู่กับใครเนี่ยบรี
กับพี่
อยู่กับน้องขิมแล้วสกายเลอร์ล่ะ นี่ไม่ไปอาบน้ำกันหรอ ไปไปอ่าง
เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำ
ไป ไปที่ไหนอ่างอ่างอ่างอาบน้ำหรอ
อ่าว่ายน้ำ
อ๋อไปว่ายน้ำเลยเหรอ โอเค
ใช่ค่ะพอแต่ว่าตอนนี้มันร้อน
ใช่ ตอนนี้มันกำมันมีแดดอยู่นะ
ร้อน
เขาถามว่าสกายเลอร์อยู่ไหน สกายเลอร์อยู่ไหน daddy ปิดทีวีนิดหนึ่งบรีอยู่กับใครแนะนำน้องหน่อย
อยู่กับทีม
ชื่ออะไรคะคิม
น้อง ขิม
พี่บีอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบสองนะคะ
สกายเลอร์อยู่ไหน มีคนถามหาสกายเลอร์ด้วย วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ เป็นทริป อีก อีกทริปหนึ่งก่อนที่เราจะเปิดเทอม อาทิตย์หน้าใครเปิดเทอมบ้าง กดไลค์มาหน่อย พร้อมหรือยัง
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
<laughs> ใครพร้อมบ้าง ไม่พร้อม อาทิตย์หน้าเราเปิดเทอมแล้ว ใครเปิดเทอม ใครเปิดเทอมบ้างกดหนึ่งมานะคะ ถ้าใครไม่เปิดกดสอง อ่า
อีกสิบวันก็จะเปิดแล้ว
โอ้โห พี่บีไม่ต้องเศร้าขนาดนั้น เปิดเดี๋ยวก็มีวันหยุดเยอะไอพี่เคกำลังมา พี่เคกำลังมา
วัน พี่บี เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสื้อไปว่ายน้ำ
นี่พี่เคส พี่เคสจะนอนห้องนี้กับบรีใช่ไหม จะ อันนี้จะเป็นห้องเด็กๆ ห้องเด็กๆเขานอนกัน
นี่มีอ่างอาบน้ำด้วย
ที่นี่กว้างมากเลยเนอะ daddy แล้วใครอยู่ข้างหลัง <laughs> อันนี้เด็กโต เด็กอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เด็กอะไร อันนี้เป็นคุณกง
อันนี้เป็นคุณผงค่ะ
คุณกง
เด็กเจ็ดสิบขวบ
เด็กเจ็ดสิบขวบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำของห้องนี้กันดีกว่า Daddy สกายเลอร์เริ่มจะไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใช่ป่ะ
เอ้ยใส่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวอย่าอย่าใส่ตอนนี้นะลูกต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วไปถอดดีๆนะ อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ คือทุกห้องอ่ะพี่เคสมีอ่างอาบน้ำหมด อาจจะเป็นอ่างอาบน้ำธรรมดาหรืออาจจะเป็นจากุซซี่ด้วย พี่เคสตื่นเต้นไหมเอ๊
เดี๋ยวต้องเคสเพิ่งมายังไม่ได้ดูทุกห้อง
ยังไม่ได้ดูเชิญดูเลยค่ะอ่าพี่บีพาพี่เคสทัวร์หน่อยเอโอ้โห ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวสกายเลอร์จะอาบจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเพื่อที่จะลงไปเล่นน้ำกับขิมแล้วนะ
อ้าวแล้วตกลง
อ่า นี่เดี๋ยวเราไป
ไอ้นี่
พาพี่เคสไปดูนะคะ เดี๋ยวเขาคงพาทัวร์กันแหละ อ่ะ ระหว่างนี้มีใครมีคำถามไหมคะ เพราะถ้าไม่มีเดี๋ยวแม่พึ่งจะจบการไลฟ์แค่นี้แล้วนะ มีไหมมีคำถามกันไหมคะ เออ ชอบห้องไหน เออ ชอบห้องไหนตั้งแต่ ตั้งแต่พาทัวร์มาชอบห้องไหนมากที่สุด ห้องนี้ก็สวยเนาะ
ห้องนี้ของพี่ฝนกับพี่โก้
ใช สวยมากเลย เยอะคือนอน
ใหญ่มาก
คือที่นี่นอนกันได้เยอะมากเลยเนาะพี่เคส
ตรงนี้ก็นอนได้นิ่มมาก
ตรงนี้ก็นอนได้ ตรงนั้นก็นอนได้ ตรงนี้ก็นอนได้ นู่นก็นอนได้ นั่นก็นอนได้ อ่างอาบน้ำก็นอนได้ <laughs> เออ นี่ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งเขาก็สวยมากเลยนะ อืม
คงเยอะ
ห้องเยอะมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกกันอีกนิดนึงนะคะ สระว่ายน้ำเขาแบบใหญ่มากอะ ยาวด้วยเนาะ Daddy สระว่ายน้ำยาวเนาะ
ยาวมาก
ยาวจากนี่ไปนู่นเลย ที่นี่เขาตกแต่งด้วยสไตล์
มีเห็น
บาหลี มาเที่ยวกันกี่วัน มาแค่สามวัน สองสามวันเองค่ะ เราก็จะกลับไปเตรียมตัวเพื่อให้เด็กๆเปิดเทอมอ่ะ Daddy เต้นใหญ่เลย <laughs> บรีเรียน เอ่อ ปไหนบีอยู่ปหกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบลูเบิร์ด สวัสดีค่ะอาน่า สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ เออ ต้องเข้าไปดูใน เอ่อ เว็บไซต์เทวันดารานะคะ เพราะว่าเขาจะมีเป็นโปรโมชั่นนะคะ แล้วแต่ช่วงก็จะมีราคาไม่เหมือนกันเนาะ มีช่วง High Season Low Season นะคะ ยังไงไปดูในเว็บไซต์เทวันดารานะคะ เออ มีใครเคยมาเทวันดาราบ้างแล้ว ที่นี่พวกเราชอบมากเลยเนาะ
ใช่
เขาตกแต่งสวยเนาะ Daddy
สวยมาก
ที่นี่เขาตกแต่งสวยมาก
สวย
แล้วก็คือแบบใส่ใจในรายละเอียดอะเนาะ
ตอนนี้เราเอ่อที่เทวันดาราอ่าหัวหิน
หัวหิน เทวันดาราเขาจะมีสองที่ มีเทวันดาราหัวหินกับ เอ่อ ปรานบุรี
ปรานบุรีใช่
ที่นั่นจะติดทะเล ที่นี่ไม่ติดทะเลนะคะ มีใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย
เราทำเอ่อวิดีโอแล้ว
ใช่แล้ว
ที่ปรานบุรี
ใช่ ถ้าใครอยาก เอ่อ เห็นนะคะ
รีวิว
เราทำคลิปไปแล้วนะคะ ที่ปราณบุรี ที่นั่นก็สวยเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กันที่นี่ค่ะ ดูแม่น้องแต่งชุดสวย อุ้ยสกายเลอร์กับคิมมาแล้ว Daddy จะไปว่ายน้ำกับสกายเลอร์เปล่า
Oh, okay.
ได้ได้อยู่สกายเลอร์ว่ายน้ำได้
They can play by yourself.
โอ้ยสกายเลอร์ระวังหัวลูกอุ้ยตีลังกาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ได้ ดูอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลึกไหมเลอ
เลอ
Mm. Can you go in the waterfall?
ว่ายน้ำเลยลูกว่ายน้ำเลย
ไปถึงไหม
สวัสดีค่ะ ใครเปิดเทอมแล้วบ้างหรือยังไม่ได้เปิดเทอม ตอนนี้เราอยู่กันที่เทวัญดารานะคะ แดดมันแบบยังร้อนอยู่นะ เรามาถึงตั้งแต่บ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะคะ อยู่ในช่วง Mommy Daddy Showtime พาทัวร์เนาะ
A tour.
พาทัวร์
<laughs>
บรีไปไหนแล้วไม่รู้จะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแน่เลย พี่เคสว่ายน้ำเลยเปล่า ยังร้อนอยู่เลยเนาะเออมีเป็ดกับกาบด้วยนะ กี่ห้องนอนคะ มีห้าห้องนอนค่ะ ที่นี่นะคะ มีห้าห้องนอนนะ แล้วห้องนอนแต่ละห้องนอนสวยมากเลย อันนี้เป็นห้องนอนแม่พึ่ง เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ โอ้โห Daddy หรูหราเนาะ
โอ้ห้องของเราใหญ่มาก
ห้องของเรา
<laughs>
บรีสูงเท่าไหร่ บรีสูงร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าใช่ใช่ใช่
อ่าบรีสูงร้อยห้าสิบห้านี่เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ไปในตัวเนาะ Daddy
ครับ
คิว แอนด์ เอ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ พี่ๆช่องชิคๆไม่มาหรอคะ ไม่ได้มาไม่มีใครมาเลยช่องชิคๆอ่ะ
เอาโฟนมา
ชุอ๋อพี่ฝนมาคนเดียวใช่
ใช่
ขาดแค่พี่ฝัน พี่ฝันทำงานกับพี่ฝ้ายมาไม่ได้ ติดธุระพี่ฝ้ายคือแบบเดินทางมากไม่ได้ เพราะว่าพี่ฝ้ายกำลังมีน้อง แม่เพิ่งอายุเท่าไหร่สี่สิบสองแล้วค่ะ Daddy อายุเท่าไหร่แล้ว
อะไรสูงเท่าไหร่
No อายุอายุ
อ๋ออ๋ออ๋อสี่สิบสามปี
สี่สิบ สี่สิบสามนะคะ สกายเลอร์เจ็ดขวบจะแปดขวบแล้ว ดูไปดูสกายเลอร์ว่ายน้ำดีกว่า นี่นะคะ เริ่มเริ่มมีคนมาแล้วห่วงยางอยู่อยู่ห้องนู้นนะดิเอ่อ Inflatable อะ Inflatable in the ตู้
ไม่คอม
นี่ เอามาแล้ว
ไม่ น้ำแข็งเขาก็มีเรียกอย่างนี้
บีมาแล้วบีสวัสดีเพื่อนๆหน่อย อยู่จังว้ายอยู่จังหวัดหัวหินค่ะ อยู่หัวหินค่ะ พี่บีไม่มีแฟน พี่บีน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ น้ำหนักร้อยหนึ่งพี่เคสบอก โอ้ เป็ด เป็ดยักษ์ เป็ดยักษ์ เป็ดยักษ์
อ้าช่วยด้วยงออก
สกายเลอร์ น้ำเย็นไหม สกายเลอร์ครับหันมาทางนี้หน่อย สกายเลอร์ว่ายน้ำได้เปล่า ว้าว จามแล้ว
ว่าน้ำได้ครับ
แม่พึ่งตอบหน่อย ถามว่าอะไรคะ น้องปาวรัตน้ำ เอ่อ น้องปวรัตน์
มีแว่นตาน้ำอีกหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะน้องอริสา เรียกชื่อแล้วนะคะแฟนคลับพี่บี
มีแว่นตาน้ำอีกหรือเปล่าครับ
แว่นตาว่ายน้ำเหรอลูก
ใช่เพราะว่านี้มันไม่ค่อยมี
มี มีนะ เอ๊ะ ไม่ได้เอามาเหรอลูก นู่นพี่เคสเดินได้ตรงนู้นนะ <laughs> ตกก็เปลี่ยนนะคะ พี่เคสมีมือถือด้วย <laughs> พี่บีนู่น เล่นเป นั่งบนเปอยู่นะคะ มีคนบอกว่าห้องครัวสวยมาก สวยทุกห้องเลยค่ะที่เนี่ย โอเคสำหรับวันนี้มีใครมีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีต้องลาไปก่อนแล้วเนาะ daddy เนาะ โอเค พี่บี ลาเพื่อนๆก่อน พี่บีวันนี้คือเขาอะ relax มาก เขาแบบว่าเป็นวันที่เขา relax พักผ่อน bye bye เพื่อนๆอีกรอบนึง bye bye ค่ะ พี่เคส bye bye daddy bye bye daddy daddy